สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย เมนูตำมานำเสนออีกแล้วค่ะ มื้อนี้ตำข้าวปุ้นยั่วๆ จ้ะพี่น้อง ใส่มะกอกนะคะ เอามาแต่บ้านเนาะจ้ะหญิง ดูทางตำจ้า ก่อนอื่นเฮาก็ไปตะลงตลาดก่อนจ้ะ หาซื้อปลาดงปลาแดกนะคะ ก็คือว่าหั้นแหละเนาะหญิง ย้ายมาอยู่แถวสุขุมวิทบางจากแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้อยู่พระราม 4 คลองเตยแล้วเด้อค่ะ ก็สิพากันลันลากับชายเหวงนะคะ เลาะตระเวนพื้นที่ใหม่กันซุมื้อนะคะ ยังบ่ชินกับถนนหนทางร้านขอกร้านค้านะคะ ก็เลยขับรถเล่นหาซื้อขอกซื้อของกันแหน่จักหน่อย มื้อนี้เฮาสิตำข้าวปุ้นแบบเป็นเส้นข้าวปุ้นแห้งนะคะ ลวกเอาเนาะจ้า อันนี้ก็สิเป็นไส้กรอกเอามาแต่บ้านนะจ๊ะหญิง สิทอดคือพี่ดุจจาพาแซ่บนะคะหญิง ทอดใส่น้ำเนาะจ้ะ บ่ใส่น้ำมัน เพราะว่าในไส้กรอกก็มันพอแฮงแล้วเนาะหญิง แต่ฉันก็ย้านมันฟงแหม ฉันก็เจาะรูนิดหน่อยนะคะ เจาะไส้กรอกของเฮาให้มันแบบว่าบ่โพงปานใดหั้นนะหญิง ฉันย้านมันระเบิดใส่ตา ทอดใส่กระทะไฟฟ้าค่ะพี่น้องค่ะ สักๆ แบบนี้แล้วก็ทอดเนาะหญิง จักสิเป็นจั่งใดล่ะเด้อค่ะ อันนี้น้ำนะคะ บ่แม่นน้ำมัน เห็นในคลิปพี่ดุจจาพาแซ่บหั้นนะค่ะ ลาวทอดๆ แบบนี้จนแบบว่าน้ำแห้งเลยนะหญิง ก็คนๆ เปิดฝาไปจักหน่อยเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ภาพที่ออกมา ก็ถือว่าสวยงามนะจ๊ะหญิง สำหรับเมนูทอดไส้กรอกมื้อนี้นะคะ ทอดกับน้ำนะคะ ประสบความสำเร็จ โอ้ย อยากหัว เบิ่งไส้กรอกคือบ่เป็นตา แล้วก็เลยมาเวฟเนื้อแห้งกินนะคะ ระหว่างเวฟเนื้อแห้งเฮาก็มาตำบักหุ่งเด้อจ้ะหญิง มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเผ็ดปานใดนะคะ ย้านแสบท้อง เพราะว่ามื้อวานนี้เฮาก็กินยำไปแล้วเนาะค่ะ ตำใส่มะกอกแบบจั๊วจ๊าดฟาดบึ้มคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ตำใส่มะเขือเทศน้อย อันนี้สีสันมันสิแซ่บเนาะค่ะ แล้วก็บ่ต้องใส่มะนาวนะคะ มีความเปรี้ยวอยู่ในตัวอยู่แล้วเนาะจ้า ใส่น้ำตาล ใส่ผงนัวนะคะ แล้วก็ยวกยวกโคเลโคเลเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ มื้อนี้เติมน้ำปลาแหน่นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าปลาแดกเป็นสูตรใหม่ บ่ได้ผสมนะคะ ย้ายห้องใหม่ยังบ่ทันได้ซื้อเครื่องซื้อของเตรียมเลยนะคะ ก็เลยได้ซื้อปลาแดกขวดมาใส่ก่อนนะคะ ยวกยวกโคเลโคเลจ้ะพี่น้องจ๋า แต่หน้าตาก็เป็นตาอยู่เนาะจ้ะ แต่เบิ่งคือสีสันคือสิบ่เผ็ดว่าหญิง สิบ่ถืกไส้เหวงด่าซะบ่ ไส้เหวงนี่ให้เผ็ดจั๊วจ๊าดตลอดเด้เพิ่นนี่ ต้องสั่งเผ็ด เพราะว่าลาวเป็นคนกินเผ็ดแฮงจ้ะ บางทีฉันก็เตือนลาวอยู่เด้หญิงว่าอย่ากินเผ็ดหลาย ลิตนท้องไส้เนาะจ้ะ ตำข้าวปุ้นง่ายๆ จ้ะ มื้อนี้ยวกยวกโคเลโคเล ที่จริงมีปูนาดองนำเด้หญิง แต่ว่าอยู่ในช่องฟรีซหั้นนะค่ะ ยังบ่ทันได้เอาออกมาละลายน้ำแข็งไว้เนาะ ซิมเบิ่งรสชาติแล้ว โอเคนะคะ ก็พร้อมตักเสิร์ฟเนาะจ้ะหญิง หน้าตาเป็นตาแซ่บเนาะ ยั่วๆ เด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อค่ะ มากินแซ่บๆ นัวๆ นำกันนะคะ นี่อาหารของเฮา มื้อเย็นของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สิมีทอดไส้กรอกเอามาแต่บ้าน ทอดเนื้อแห้งเอามาแต่บ้าน แล้วก็มีส้มเนื้อแหน่นิดหน่อยนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ กินกับพริกลูกโดดเนาะจ้ะ ไส้เหวงกะหยวมเลยจ้ะพี่น้องค่ะ กินอ้อมแอ้มกันเท่านี้ล่ะค่ะ สองคนแบบเหงาๆ นะคะ ทีมงานก็ยังทันได้รวมตอกรวมโตกันนะคะ ขอเคลียร์พื้นที่ห้อง เคลียร์ของ เคลียร์หยังก่อนเนาะจ้ะ ของเอามาแต่บ้านก็หลาายหลายจ้ะพี่น้องคะ จัดแช่ซ่องฟอกซ่องฟรีซ ฟ้าวรื้อออกมากินแน่ ตัวใดมันสิเน่าสิเสียเนาะค่ะ แนวกินได้มาแต่บ้านหลายหลายจ้ะพี่น้อง มากินข้าวแลงแซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ หยุมเลยค่ะ มื้อนี้หยุมอย่างเดียวเลย พี่น้องลางคนเพิ่นก็แปลกตาเนาะค่ะ กับพื้นที่ห้องนะคะ เพิ่นก็ถามมาว่าย้ายห้องบ่ แม่นจ้า ซุมเฮาย้ายห้องนะคะ จากที่อยู่หม่องเก่ามา 10 กว่าปีเด้หญิง แต่เฮ็ดจั่งใดได้เนาะจ้ะ คนเฮามันก็ต้องขยับขยาย ย้ายห้องมาอยู่หม่องใหม่ใกล้ๆ เพื่อนสาวนะคะ จั่งได้เฮ็ดอยากเฮ็ดกินนำกันเนาะจ้ะ ส่วนยายน้อมก็อยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละค่ะ ขับรถมอไซค์ไปหากันบ่ฮอด 15 นาทีนะคะ วันเสาร์นี้เพิ่นก็สิมานอนนำอยู่จ้ะหญิง ตอนขนของลาวก็มาขนซอยเฮ็ดซอยอยู่เนาะจ้ะ ย้ายมาอยู่ห้องใหม่ที่แบบว่าลดค่าใช้จ่ายแหน่จักหน่อยนะคะ หอเก่ามันบ่มีหม่องจอดรถยนต์หญิง ฉันต้องไปเสียหม่องจอดรถยนต์เพิ่มอีกเดือนละ 2,000 นะคะ ก็เลยย้ายมาอยู่หอใหม่ที่มันมีหม่องจอดรถยนต์พร้อมนะคะ ในราคาห้องที่ถูกกว่าเนาะจ้า กินข้าวแล้วแล้วก็ล้างถ้วยล้างบ่วง ชายเวงก็เอาขยะไปถิ่มค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อจ้า ไปแล้ว สวัสดีค่ะ